สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Kim to Play the Channel นะคะ วันนี้อยู่ในรายการนะคะ เที่ยวกับคิมนะคะ EP 5 นะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวเมือง Helen City ค่ะ เมืองนี้นะคะก็อยู่ทางตอนเหนือของลอเรนซ์วิลนะคะของเมืองที่น้องคิมอยู่นะคะ ขับรถมา 1 ชั่วโมง 40 นาทีนะคะ ก็จะเจอเมืองนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะ ไปกันเลย นี่ก็ถึงแล้วนะคะ เมืองเฮเลนนะคะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดรถกันนะคะ แล้วก็มาเดินเล่นเที่ยวชมเมืองนี้นะคะ ว่ามีอะไรแล้วก็มีร้านขายอะไรบ้างนะคะ ของกินจะอร่อยไหมนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ ไปหาที่จอดรถกันเลยค่ะ
มันเป็นเมืองเหมือนกับเมืองเขาเหมือนเยอรมันเลยนะ เข้า เราจะมาหาที่จอดกัน ถึงแล้วไม่รู้เขาบอกถึงแล้วใช่ไหม โอ้มีกังหันด้วยนี่
หาที่จอดรถเสร็จแล้วนะคะ เราก็ มาเดินเล่นกันนะคะ ที่จอดรถนะคะ ราคา 5 เหรียญนะคะ ค่าจอดนะคะ ประมาณ 150 บาทนะคะ
เออ
จอดกี่นาทีก็ได้ค่ะ
โอ้โห
โอเค เราไปเดินเล่นกันเลยนะคะ อากาศก็ดีนะคะวันนี้นะคะ หนาวนิดหน่อยนะคะ แดดร้อนก็ช่วยให้หายหนาวนะคะ ร้านนะคะก็จะมีร้านเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีทั้งร้านของกินนะคะ ร้านของที่ระลึกนะคะ แล้วก็ร้านเสื้อผ้าของเล่นเด็กนะคะ ร้านขนมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปร้านขนมด้วยนะคะ ร้านขนมที่ขึ้นชื่อของเมือง Helen นะคะไม่เยอะนะคะ
วันนี้คน
คนแถวเหนือเขาจะไม่ใส่แมสกันนะคะ แต่เราจะใส่แมสกันนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ
นี่เราคิดขึ้นมาบนนี่ไปดูข้างบนนี่มันมีน้ำ
เช้าแล้วมันแดดมันไม่กล้ามันจะ
โอ้ข้างล่างเป็นอะไรน้ำตก สวย มาค่ะน้องกิมโอ้โห ป๊าป๊าสวยอ่ะนั่งกิน
ร้านอาหาร
อาหารแบบนี้ไม่เสี่ยงเท่าไหร่นะ
แล้วก็มาใหม่ เรามาแล้วมานั่งกินอาหาร
สวยไหม ไปดูไหม ไปดูแซนด์วิชไหม โอเคจะไปดูแซนด์วิชอะไร มีแซนด์วิชอะไรที่นี่อิตาเลียนคลับ แฮม and cheese
น้องคิมขอดูนะ อยากกินอันนี้แซนด์วิชแฮมชีส อยากกินอ่ะ หิว อ้าวนี่ไม่ใช่ร้านข้าวหรอกนะ
ร้านช็อกโกแลต โอ้ขนมอะไรเนี่ย ต้นเด็กเป็นเบเกอร์ แต่ว่าอยากได้อันเนี้ย เดี๋ยวไม่รู้ราคาเท่าไหร่อ่ะ ประมาณอีก5 เหรียญป๊าป๊า5 เหรียญสวย
ข้าวไม่ใช่กินนะ
เดี๋ยวไป
2 เหรียญ
ข้าวกินด้วย เอาอะไรน้องพี่เอาอะไร
สตรอเบอรี่โอ้
มาตามมาตามมาตามมา
5 เหรียญนะ
ขายเป็นข้าวแบบสี่เหลี่ยมโอ้โห เอาแอปเปิลมาหน่อย
ไม่เอาตรงนี้
แต่ว่านี่ต้องชอบอยากกินอันนี้
เอาไหมโอเค
10 เหรียญเลยเหรอ
ครึ่งพาวเอาครึ่งพาวก็ได้
ครึ่งพาวกี่เหรียญ
พาวหนึ่งก็
นี่ที่เขากำลังทำอยู่ ตัวนี้เลือดตัวนี้ Pomade pecan
หมอป้ากินจำได้แล้วนี่ช็อกโกแลต
แอปเปิลไหม
แอปเปิลอะไรอ๋อแอปเปิลเหรออ๋อนั่นคือแอปเปิลเหรอ
มันแอปเปิลข้างในและข้างนอกมันจะออก
ใช่เราเอาอันหนึ่งที่ว่ามีช็อกโกแลต
เท่าไหร่
เดี๋ยวดูก่อน ขนมสวย อ๋อ นี่4 เหรียญ นี่อะไรไม่น้องอยากจะดูก่อน
น้องจะเอาได้ไหมตัวที่บอก
ร้านนี้นะคะเป็นร้านขนมนะคะ ร้านดังใน Helen นะคะ แต่ราคาแอบแพงนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ ราคาของจะแพงมากนะคะ
5 เหรียญ 5 เหรียญเนาะ อันนี้กี่เหรียญอะ7 เหรียญพอเนาะ7 เหรียญ 7 เหรียญไม่น่ากินตัวนี้ดีกว่า กิน แม็กแม็ก อันนี้อะไรวะกี่เหรียญแพงไหม
เอาเลยเดี๋ยวนี้
ไม่รู้ขนมนะ ข้างในมันเป็นแอปเปิ้ลนะเคลือบช็อกโกแลต
Huh? Did you say yes? Can I get this pretty looking dark chocolate one?
แอปเปิ้ล โอ้น้องอยากได้เสื้อมากกว่า 50% off โอ้พอพาไปดูไหมเสื้อขนสัตว์ I will going inside
มาเนี่ย
ไม่ไป
มาเที่ยวเลย แต่ว่านี่สวย แต่ว่านี่สวยเท่าไหร่อ่ะ สวยนะเนี่ย ช้ำจะชงเลี้ยง อันนี้กี่เหรียญเนาะ40 เหรียญแพงเนี่ย
What?
นี่ก็สวย ว่าสวยไหม
กินก่อนดีกว่า
ไม่เข้า
เดี๋ยวแม่จะเข้า
มาบ๊ายบายเร็ว Say hi เร็ว hi อู้สวยจัง ครับเข้าเลยครับ Helen City ตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านเบียร์นะคะ แล้วก็ทานอาหารได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแวะเข้าห้องน้ำกันนะคะ เดี๋ยวจะเดินออกมาใหม่นะ
เอาน้องคิม
Yeah, this beer is making me awesome.
แม่กำลังเดินไป
Bulletproof, 10 foot tall and then some.
นี่เร็วดูหลังนี่
I'm feeling 30 years younger and a little more handsome.
โอเค อ่ะขอว่าดูไหม
Yeah, this beer is making me awesome.
เอาน้องคิมมาเร็ว
Well, these pretzels are making me thirsty.
สวยไหม
And tequila
ร้านอะไร
affects birthday boy Phil adversely.
เดี๋ยวลองดู ให้ โอ้
But this beer
สามารถเดินไหมแล้ว
is making me awesome.
ให้พี่เดินมั่งโอเค
ไปไหมเจ๊
อ่ะลองคิม ดูดินี่
Yeah, this beer
ป๊าป๊าเรามาเที่ยวไหนกัน
ฮะ
is making me awesome.
เที่ยวไหน
เที่ยวเฮเลน
เฮเลนโอเค
เฮเลนจอร์เจีย
เดี๋ยว
Brought to you by the Beer Brewers of the United States. Beer will make you awesome. Whether you like it.
สวยนะ ไปสวยจังเลย
ไข่เจียว ป๊าป๊าได้กินอาหารนะ กินนะหนู
สวยนะเนี่ย โอ้สวยจังเลย หนาวไหมคะนี่กี่องศา โอ้ยโคตรหนาวอ่ะ
อันนี้ติดลบแล้วนะ
Baby, it's you getting paid. Make out it's coming
น้องคิมจะทำ
กลับบ้านกัน
วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Kim to Play the Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบา
อันนี้
ย
นี่ ป๊าป๊าอันนี้ แก้วช็อตแก้วช็อตที่พี่ชอบ กี่เหรียญเหรอ5 เหรียญโอ้โห โอ้วิวสวยมาก โอ้ยสวยจังเลย ในนี้มีอะไรบลิงบลิงจิลลี่ ป๊าป๊ากินไหมอันนี้ ป๊าป๊าอยากได้แซนด์วิชเหรอ แต่ว่าอยากได้แซนด์วิชเหรอ ก็กินสิ